สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วครับ กับร้านภูมินทร์อะไหล่ยนต์นะครับสาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีนะครับ วันนี้มารีวิวนะครับผานยกล่องนะครับ ตัวนี้เป็นใบ22นิ้วนะครับ ใส่24ได้นะครับ ใส่ใบ24ได้ เป็นของ LCS นะครับ LCS ตัวนี้มือ2ครับ ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ 11,500 บาทครับ 11,500 บาท ราคาก็ต่อรองได้ครับ ใบเต็มๆนะครับ ใบผานเต็มๆนะครับ ก็ใส่รถรุ่น L นะครับ ใครสนใจก็โทรสอบถามได้ครับ เบอร์โทร 098 612 7295 อีกเบอร์นะครับ 087 034 1562 ครับ อยู่ร้านภูมินทร์อะไหล่ยนต์นะครับ ราคา 11,500 บาทนะครับ ราคาต่อรองได้นะครับ มีบริการส่งฟรี 100 กิโลเมตรนะครับ ก็ใครสนใจก็แวะเข้ามาดูได้นะครับ ก็หรือติดตามนะครับในช่องทางเพจ Facebook นะครับภูมินทร์อะไหล่ยนต์แล้วก็ช่อง YouTube ภูมินทร์อะไหล่ยนต์นะครับ ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ